สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับพบผมครั้งใน Cross ต่อกับ Xdoc Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor กันอีกเช่นเคยนะครับ และคอนเทนต์ในวันนี้นั่นก็คือ เนื้อเรื่องภารกิจฤดูกาลปี สองพันยี่สิบสาม ซีซั่นที่ สาม เนื้อเรื่องของเคน part ที่ หนึ่ง นั่นเอง วันนี้นะครับเราจะไปเรียนรู้เรื่องราวการเดินทางของเคนและริกเตอร์ในการตามล่าสจวตเพื่อไขความลับและหยุดแผนชั่วของเขานะครับ ซึ่งข้อมูลของภารกิจฤดูกาลนี้เนี่ยมันก็จะเชื่อมโยงกับประวัติของเคนแล้วก็คลิปพากย์ไทยของเคนที่ผมเคยทำไว้นะครับ ถ้าหากใครยังไม่ดูเนี่ยเข้าไปดูอันนั้นก่อนก็จะเข้าใจบริบทในเนื้อเรื่องนี้มากขึ้น ซึ่งซีรีส์ของภารกิจฤดูกาลเนี่ยผมก็ทำมาตลอดแล้วก็สร้างเป็น playlist เอาไว้ด้วยนะ ถ้าหากใครอยากดูเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับรางวัล skin ประจำซีซั่นที่ สาม ปี สองพันยี่สิบสาม ของเคนเนี่ยก็คือ Lone Ranger Riktor นะฮะซึ่ง skin นี้มันมีกิมมิคมันจะเป็น skin ของ Riktor ที่เราได้เห็นในเนื้อเรื่องภารกิจฤดูกาลนี้ด้วยเออพอพูดถึงภารกิจฤดูกาลขอพูดถึงซีซั่นก่อนนะครับที่เป็นเนื้อเรื่องของบีแจนกับสู่ทะเลทรายเนี่ยผมได้ทำ part แรกไปแล้วจริงๆมันจะมีอีก part เป็นบทที่ สาม กับบทที่ สี่ แต่พอเข้าไปดูเนี่ยมัน bug นะทุกคนภาพมันเป็นภาพของบีแจนแต่ว่าตัวบรรยายข้างล่างเนี่ยมันเป็นเนื้อเรื่องของเฮเลนทั้งตอนที่ สาม และตอนที่ สี่ เลยนะครับอันนี้ผมได้ feedback จี เอ็ม ไปแล้วแต่ว่ายังไม่ได้รับการแก้ไขนะเอาเป็นว่าถ้าเขามีแก้ไขอะไรเดี๋ยวผมค่อยมาทำซ่อมให้ดูทีหลังนะฮะไปครับวันนี้ไม่ต้องรอช้าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเนื้อเรื่องภารกิจฤดูกาลซีซั่นที่ สาม ปี สองพันยี่สิบสาม ของเคนเนี่ยจะสนุกสนานขนาดไหนนะครับถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลยณห้องทดลองที่ทรุดโทรมได้มีเงาดำขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นกลางอากาศพร้อมเปล่งเสียงคำรามแห่งความไม่พอใจออกมาในขณะที่เงาดำดิ้นไปมาและขยายตัวด้วยความรวดเร็วสจวตได้ฉีกเงาดำออกจากตัวด้วยความโกรธและพยายามดิ้นให้หลุดจากเงานี้ขณะที่เขาล้มสู่พื้นเขาก็ดึงอาวุธออกมาอย่างรวดเร็วและเล็งไปยังเงาดำขนาดใหญ่ที่อยู่ตรงหน้าฉันบอกแล้วไงถ้าอยากจะให้ฉันช่วยก็ต้องทำตามเงื่อนไขไม่งั้นอย่ามาเกะกะเมื่อต้องอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นรองเงาดำนั้นสงบนิ่งแล้วค่อยๆเปลี่ยนเป็นร่างมนุษย์สีดำกำยำและมีหน้ากากประหลาดปรากฏขึ้นที่ใบหน้า
เงื่อนไขเหรอ ได้สิ
เสียงพูดที่ออกมาจากเงาดำทำให้สจวตประหลาดใจอย่างมากจนทำให้เกิดความเงียบขึ้นชั่วครู่แล้วทันใดนั้นพลังงานสีแดงเข้มก็งอกออกมาจากเท้าของเงาดำอย่างรวดเร็วเหมือนกับเถาวัลย์ที่มีชีวิตพลังนั้นหมุนวนไปทางด้านหลังของสจวตเมื่อเขาหันไปมองก็พบว่ามีต้นไม้ประหลาดสูงเท่ากับคนคนหนึ่งงอกออกมาจากเถาวัลย์สีดำที่อยู่ด้านหลังของตนบนกิ่งของต้นไม้ประหลาดมีหน้ากากที่เปล่งออร่าสีดำกำลังเคลื่อนที่เข้ามาหาสจวตอย่างช้าๆ
หน้ากากนี้คือความจริงใจจากข้า ตอนนี้เจ้าก็สามารถไปที่ส่วนลึกของทะเลทรายได้แล้ว
เมื่อมองไปที่หน้ากากประหลาดในมือ สจวตก็ไม่สามารถยับยั้งความตื่นเต้นภายในใจได้ เขาถือมันด้วยมืออันสั่นเทาและพูดกับตัวเองอย่างตื่นเต้น <laughs> เจ้าฮีโร่ตัวน้อย คราวนี้ นายคงต้องหยุดไล่ตามฉันสักทีสินะ ก็หวังว่านายคงจะชอบของขวัญที่ฉันเตรียมไว้ให้ ฮ่า ดอกไม้ที่สวยงามที่สุดกำลังจะบาน ช่างวิเศษจริงๆ เงื่อนไขที่ตกลงมันมีมากกว่านี้นี่ แล้วคนของแกล่ะ จะเอายังไง
แน่นอน คนของข้ารออยู่ที่เมืองแบชแล้ว พวกมันจะทำตามที่เจ้าสั่ง
หลังจากนั้นไม่นาน ริกเตอร์และเคนที่ตามมาก็บุกเข้าไปในห้องทดลอง ซึ่งสจวตและเงาดำไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว ทั้งสองค้นห้องทดลองจนทั่ว แต่ก็ไม่พบเบาะแสอะไรเพิ่มเติม นอกจากข้อความที่สจวตทิ้งไว้กลางห้อง ซึ่งเขียนไว้ว่า จับฉันให้ได้สิ เจ้าฮีโร่ตัวน้อย ให้ตายเถอะ มันหนีไปได้อีกแล้ว แต่ดูตรงแผนที่นี่สิ ริกเตอร์ จุดที่มันวงเอาไว้คือชายแดนของเฮลิออส พวกเราต้องไปที่นั่น ฉันจะต้องหยุดสจวตให้ได้ก่อนที่มันจะก่อเรื่องใหม่อีก เมื่อเคนต้องเจอการยั่วยุจากสจวตอดีตพี่ชายที่เขารักและไว้ใจ ทำให้เขาโมโหมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ในขณะเดียวกัน ริกเตอร์กลับรู้สึกแปลกๆกับการกระทำของสจวต เนื่องจากเขามองว่าการจงใจบอกข้อมูลแบบนี้อาจจะเป็นกับดักที่สจวตวางไว้ก็เป็นได้ เพื่อตามล่าหาสจวต ริกเตอร์และเคนได้ออกเดินทางไปที่เมืองแบช เมืองชายแดนที่ติดกับอาณาจักรเฮลิออส ขณะที่ทั้งสองกำลังสืบข่าวถามชาวบ้านในตลาด เคนและริกเตอร์ก็ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือดังมาจากที่ไกลๆ ทันใดนั้นกลุ่มนักเวทมนต์ดำก็ปรากฏตัวขึ้น พวกเขากำลังรุมล้อมหญิงสาวผู้ไร้เดียงสาเคราะห์ร้ายผู้หนึ่ง เคนและริกเตอร์ไม่รอช้าเข้าไปเผชิญหน้ากับกลุ่มนักเวทมนต์ดำทันที คุณรีบหนีไปซะ ที่เหลือพวกเราจะจัดการเอง
เคน การปรากฏตัวของเจ้าพวกนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เธอน่ะระวังตัวหน่อยนะ และที่สำคัญ พวกเราต้องรวมกลุ่มกันเอาไว้
หญิงสาวผู้หวาดกลัวขอบคุณทั้งสองที่ช่วยเหลือ หลังจากนั้นเธอก็หันวิ่งหนีเข้าไปในตรอกอย่างรวดเร็ว ดูเหมือนว่านักเวทกลุ่มนี้กำลังรอบางอย่างอยู่ ทันทีที่หญิงสาวหายเข้าไปในส่วนลึกของตรอก พวกเขาก็เริ่มต่อสู้กับทั้งสองแบบขอไปที โดยไม่สนใจว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ สถานการณ์แปลกๆนี้ทำให้ริกเตอร์รู้สึกไม่สบายใจมากขึ้นเรื่อยๆ และขณะที่เขากำลังจะพูดเตือนเคนอีกครั้ง ก็มีเสียงกรีดร้องดังออกมาจากตรอก ริกเตอร์ยิ่งแน่ใจไปใหญ่ว่านี่เป็นกับดัก แต่ในขณะเดียวกัน เคนได้วิ่งตามเสียงของหญิงสาวไปแล้ว ริกเตอร์กำลังจะวิ่งตามเคนไป แต่พวกนักเวทได้ปล่อยคาถาโจมตี ส่งผลให้เขาเคลื่อนไหวไม่ได้ ดังนั้นเขาทำได้เพียงตะโกนเตือนเคนที่วิ่งออกห่างไปไกลแล้วว่า
เคน นี่มันกับดัก อย่าไปคนเดียวสิ รอฉันด้วย โถ่เอ้ย
ขณะที่เคนค่อยๆเดินลึกเข้าไปในตรอก เขาได้กลิ่นเลือดโชยมาเตะจมูก ร่องรอยของเลือดที่สาดกระเซ็นจำนวนมากบนผนัง บ่งบอกถึงความโหดร้ายที่เกิดขึ้นที่นี่ ว้าว นายมาช้าไปก้าวหนึ่งอีกแล้วนะ น้องรัก ดูเหมือนว่าผู้หญิงคนนี้ จะตายไปแล้วล่ะ ที่ท้ายซอย สจวตกำลังลากร่างของหญิงสาวไร้ชีวิต พร้อมกับมองมาที่เคนที่เพิ่งมาถึงด้วยสายตาประหลาด ฉากตรงหน้าทำให้เคนบันดาโทสะขึ้นมาในทันที เขาคำรามและกางปีกสีเลือดออก และพุ่งไปหาสจวต แกไอ้ปีศาจ แกจะทำร้ายคนบริสุทธิ์ไปถึงไหน เมื่อต้องเผชิญหน้ากับเคนที่กำลังโกรธจัด สจวตก็โยนร่างหญิงสาวทิ้งไปราวกับสิ่งของชิ้นหนึ่ง จากนั้นเขาก็ชักปืนออกมาและยิงใส่เคนอย่างต่อเนื่อง <laughs> ไม่เห็นจะต้องตามหาเหตุผลเลย นี่มันเป็นความชอบของฉัน เมื่อเห็นลายเส้นที่สวยงาม ฉันก็อดไม่ได้ที่จะปลดปล่อยมันออกมาให้หมดไง เมื่อเจอกับกระสุนที่พุ่งเข้ามา เคนทำได้แค่เพียงหลบ ในขณะที่สจวตฉวยโอกาสที่เผลอหนีหายไป เคนที่กำลังโกรธแค้นได้ละทิ้งคำเตือนของริกเตอร์ไว้ข้างหลัง และกลายร่างเป็นหมอกเลือดเพื่อไล่ตามไป ไอ้ฆาตกร แกจะหนีไปไหน ฉันจะฆ่าแกซะ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเนื้อเรื่องสั้นๆ ภารกิจฤดูกาลนะครับซีซั่นที่สาม ปี สองพันยี่สิบสาม ของเคนนะที่ผมเอามาให้ดู สอง ตอนนะครับ ตอนนี้เนี่ยมันยังปลดล็อกแค่นี้ เดี๋ยวพอมันปลดล็อกครบทั้ง สี่ ตอนเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะมาต่อ part สองกันนะ รับรองว่าสนุกสนานอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรคอยติดตามวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ